ถัดมาก็จะเป็น Base นะครับ Base เนี่ยถ้าเปรียบในลักษณะที่เป็นใช้จริง ๆ ก็จะเป็นฐานข้อมูลนะครับ มองเป็นฐานข้อมูลเลยนะครับ ฐานข้อมูลที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการได้ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มคอลัมน์เพิ่มประเภทคอลัมน์ข้อมูลนะครับ หรือว่าเพิ่มแท็บมุมมองต่างๆ ได้ หรือว่าคอลัมน์ที่เราตั้งไว้สามารถที่จะ generate ไปเป็นฟอร์ม เพื่อที่จะใช้ในการ input data ได้นะครับ ข้อดีอีกอย่างของตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของเมื่อเราตั้งตรงนี้เสร็จแล้วเราสามารถที่จะสร้าง table ขึ้นมาอีกได้นะครับ สร้าง table 1 table 2นะครับ table 3หรือ add new document เข้ามาในนี้ได้นะครับก็จะเป็นการเอาตัวระบบ doc เข้ามาใช้ในนี้ได้นะครับ แล้วก็มีการออก dashboard ที่มีกราฟต่างๆนะครับ กราฟแท่งกราฟเส้น กราฟวงกลมนะครับ ออกเป็น widget dashboard ตามข้อมูลที่อยู่ใน table ต่างๆนะครับ ตอนที่เราสร้างเนี่ย ระบบก็จะให้เราเลือกว่าแหล่งข้อมูลเนี่ยเราจะเอาจาก table ไหนนะครับ ดึง table ไหนมาออกช่วง Data เท่าไหร่ แล้วก็เอาคอลัมน์อะไรนะครับ มาออกเป็นกราฟแกน x แกน y จะเป็นอะไรนะครับ ก็ไปออกกราฟได้นะครับ